เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ งานพัฒนาสังคมงานพัฒนาชุมชนอบต.หนองไฮนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอ การปลูกพริกให้สวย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 ค่ะ เห็นไหมคะต้นสูงมาก นะคะ อีกหนึ่งอาชีพของเกษตรกรในตำบลหนองไฮของเรานะคะ ที่ ปลูกพริกขายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณพ่อเนาะ อีกท่านหนึ่งนะคะ มากันเจอกันอีกแล้วนะคะอันนี้นะคะเป็นคุณพ่อนะคะที่เพิ่นปลูกพริกนะคะเพิ่นมีสวนบักพริกนะคะ หลัง ฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ ดูค่ะ สวนพริกคุณพ่องามมาก คุณพ่อสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยพ่อเฮ็ดจังใดจังปลูกพริกงามแท้นี่ เฮ็ดจังใดจังใดงามแท้นะคะพ่อปลูกจักไฮคะนี่จักต้นประมาณนี้ค่ะอยู่ในนี้
ทีนี้เลย ประมาณอยู่แป้งนี่เนาะ
ค่ะแป้งนี่
ประมาณจัก 8,000 ต้นอยู่
8,000 ต้นนะคะ แปลงนี้นะคะ
ก็บ่ถึงไรดอกว่า
แป้งนั่นเหรอคะแป้งที่สอง
ก็นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะทั้งหมดนี่แหละครับทั้งหมดทั้ง
นั่นแหละทั้งหมดนั่นแหละสาม
โอ้ทั้งเบิด
สามแปลงนี่เลยนะครับ
สามแปลง
งาน
8,000
เนาะ
เออครับ
8,000 ต้นนะคะเกือบ 10,000ต้น
ประมาณ อยู่
นะคะ ดูค่ะดูผลผลิตนะคะพ่อปลูกได้จักเดือนละคะนี่
ประมาณจัก4 เดือนแล้วเนาะ
4 เดือนแล้วล่ะเก็บ
4 เดือนแล้ว
อ๋อ 4เดือน
สามรอบสี่รอบ
เก็บ
เนาะกำลังออกผลผลิตเป็นบ่คะนี่
ครับ บ่รอบที่เก็บรอบที่สามรอบที่สามไปแล้วเด้
โอ้เก็บรอบที่สามที่สี่มื้ออื่นน่ะติ
เก็บรอบที่ 3แล้วนะคะ
<laughs> รอบที่สี่สิเข้านี่ล่ะนี่รอบที่สี่
พริกราคา60 บาทนะคะ ต่อกิโลนะคะ ดูเกษตรกรขยันมากนะคะในตำบลหนองไฮเราเนาะ ดูแลยากบ่คะพ่อตัวนี้
มันก็สิว่ายากมันก็บ่ถึงขนาดที่ว่าปานนั้นเนาะเพราะว่าก็เบิ่งไปตามสถานการณ์ของพืชเนาะที่ว่ามันต้องการไอ้หยังมีแมงมีหยังซี้นะ
อ๋อ มีแมงแล้วก็ใช้
เออใส่เคมีแหน่ก็ส่วนมากสิบ่นั่นดอก ใส่ทั้งชีวภาพเสียมากกว่าเพราะว่าถังหมักก็อยู่หันเลยมี
อ๋อ โอ้ใส่น้ำมักแม่นบ่คะ
น้ำหมักชีวภาพก็มีอยู่
มักเจ้าปัวคนนั้นเด้
น้ำหมัก
ค่ะอ๋อ
เฮ็ดน่ะมัก
เจ้าปลวก
เฮ็ดน้ำมักเองแล้วก็ฉีดพ่นเองนะคะ
สังเคราะห์แสงครับผมมีอยู่
โอ้สวยมากเลยนะคะ รายได้ปีหนึ่งนี่พ่อได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้า
แต่ละปีที่เฮ็ด
สิ
ส่งลูก
มา
ถ้า
ก้อนเฮ็ด
นอกเหนือจาก
ประมาณ
ได้เนาะ
ปลูกข้าวเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นแบบว่าเฮาเฮ็ดข้าวเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วแม่นบ่คะเฮาก็มาปลูกพริกเป็นอาชีพเสริมเนาะ
ครับผม
ค่ะ ปลูกประมาณนี้อันนั้นตัวนี้พ่อได้ประมาณเท่าใดแต่ละปี
ถ้าท่านว่าถึงว่าฤดูฝนเนาะราคามันขึ้นสูงก็ได้รอบหนึ่งก็โอ้หลาย30,000อยู่เดะต่อรอบนะต่อรอบนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ปีหนึ่งก็สิเก็บได้อยู่ประมาณ4ถึง5รอบคันว่าอย่างที่เอาดูดีแหน่เดะ
รอบละ 30,000 กว่าบาทนะคะ
ครับที่ผ่าน
ปีหนึ่งก็เก็บได้3
มาสิได้อยู่
ถึง 4 รอบนะคะ
ที่ว่าเอาแบบที่ว่าดูดีแฮงนะ
โอ้
เอาแบบเต็มๆเลยนะ
ก็คือได้ปีหนึงเว้าง่ายๆเนาะรายได้เสริมเฮาก็เป็นแสนน่ะเนาะ
เออ ก็ ได้ก็เกือบได้กว่าเกือบได้อยู่เกือบได้อยู่
โอ้เกือบได้เนาะเป็นแสนนะคะ
บางที ถ้าโอกาสที่ว่าราคาขึ้นนะ
โอ้ ค่ะ
แต่พริก
ขึ้นอยู่กับกลไกการตลาดเนาะพ่อเนาะ
แต่ถ้ากับแม่นถ้าช่วงบ่นี้คือจังซี่ก็
โอเค โอ้ยงามแฮงเนาะพ่อเนาะ
จะนั่นอยู่ ก็พอได้อยู่พอได้อยู่
อ่ะ อันนี้นะคะสำหรับมื้อนี้เนาะบ่อยากบอกหลายเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งเลยค่ะมาเบิ่งเลยค่ะงามแฮงค่ะมาเบิ่งหน่วยมันค่ะ ซูมหน่วยให้เบิ่งเลยค่ะหน่วยงามแฮงค่ะหน่วยใหญ่ใหญ่อันนี้รอบที่สามแม่นบ่คะที่พ่อ
รอบสามเก็บผ่านไปแล้วรอบที่สี่สิเก็บต่อ
รอบสามเก็บรอบสามเก็บผ่านไปแล้วนะคะนี่รอบที่สี่กำลังเก็บกำลังใหญ่เนาะ
ครับนี่รอบที่ กำลังใหญ่ดิ
ค่ะกำลังบนกำลังใหญ่กำลังสิเก็บอีก
กำลังดูแลรอบต่อไป
นะคะเห็นบ่คะนี่ถ้าดูแลดีนะคะใส่ เพื่อกสิต้นใหญ่เพื่อกสิอยู่ได้ด้นนะคะฉะนั้น
น้ำหมักจอมปลวก
เนาะ น้ำหมักจอมปลวก
แม่น
อ๋อคุณพ่อเฮาเพิ่นใส่น้ำหมักจอมปลวกนะคะเป็นจังใดเนาะอยู่หม่องใดเนาะคุณพ่อ
นี่ดิมีทางอยู่นี่นี่
โอ้มีถังไปดูถังน้ำหมักจอมปลวกกันค่ะมาค่ะมาเลยค่ะปลวกนะคะ โอ้
ยาปวก
โอ้
ตัวนี้
อันนี้นะคะนี่คือ
ตัวนี้
น้ำหมักจอมปลวกค่ะอันนี้คือถัง
เออ
หยังพ่อ
คือกันถังน้ำมันยาปวกคือกัน
โอ้
แม่นหมดแล้วครับทั้งนี้แม่นหมดเลย
แม่นบ่คะเอาไว้ฉีดพ่นอุ้ยหอมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หอมค่ะเฮาผสมบ่คะเวลาเฮาฉีด
ครับครับ อยู่บ้านอยู่ ครับผม
น้ำหมักจอมปลวกนะคะดูค่ะใช้ ธรรมชาติมากไม่ได้มีสารเคมีเลยคุณพ่อเรากำลังอธิบาย
ครับผมใช่แล้ว
อ่ะ
ตัวนี้ที่กำจัดแมลงผสมพริกที่เฮามันเป็นแผลเป็นหยังที่เฮาออกมานะ
อันนี้กำจัดแมลง อ๋อมันบ่สวยแม่นบ่คะ
ที่บ่อยากให้เสียบ่อยากให้มันบ่อยากเสียหายเสียดายมันก็เลยมาหมักตัวนี้เป็นจาบวกธรรมดา
อ๋อ จอมปลวก
น้ำหมักจาบวกธรรมดาตัวนี้สิบ่มี
น้ำหมักจาปลวกเป็นมันมีส่วนผสมอย่างไรคะพ่อ
ก็มีหยังก็มีแต่น้ำจาปลวกกับข้าวสุกมาเฮาที่เป็นพวกข้าวที่เฮาเหลือกินเนาะเอามาเทน้ำใส่น้ำก็คนสน
อ๋อเอามาใส่น้ำ
ข้าวคนแดดคือเขาว่านะ
อ๋อเว้าง่ายๆเว้าง่ายๆคือเขาคนแดด
ใส่ข้าวคนแดด ข้าวคนแดดใส่ข้าวแล้วก็คนก็ให้มันอยู่แดดกำไรจังซี่แหละ
อ๋อ ค่ะ
เป็นนี่มันสิขึ้น
โอ้
ไอ้สปอร์มันนะนี่
ค่ะ
ขาวๆนี่สปอร์มันที่ว่ามันเดินได้อยู่ดีอยู่นี่ขาวๆนี่
ค่ะ อ๋อ
ที่เดินได้ดีอยู่
ก็ใส่ตัวนี้เนาะฮด
อยู่พุ่นอยู่ไกลพุ่นมันก็สิเป็นถังมักเจ้าปวกป้า
จับปวกปลาอีก
มันอยู่ใกล้ไหมครับมันอยู่ฝั่งพุ่นพุ่น
โอเค คุณพ่อมีหลากหลายอาชีพนะคะสำหรับวันนี้นะคะหนึ่งอาชีพนะคะปลูกพริกนะคะปลูกพริกหลังฤดูเก็บเกี่ยวนะคะรายได้นะคะ ประมาณเกือบแสนเนาะพี่น้องเกือบแสนพุ่นเด้อ
ก็ได้อยู่ลูกเรียนได้อยู่ครับ
ส่งลูกเรียนได้แล้วว่านะคะโอเค
ก็ได้อาศัยเพิ่นนี่แหละพริกนี่แหละช่วง
เนาะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อหลายๆเนาะที่ให้ความรู้กับเฮา
ครับผม ครับผม
ถ้าสมมติว่าผู้ใดอยากได้บักพริกราคาถูกติดต่อมาได้เนาะเบอร์โทรหยังพ่อบอกไปดูเบิ่ง
ครับผมได้ 065
ค่ะ
4
065
47 6 467
467
1047
1047 นะคะ
ครับ
ตั้งอยู่ที่
บ้านหนองเต่า
บ้านหนองเตานะคะ หมู่ 5 ตำบลหนองไฮอำเภออุทุมพรพิสัย
ครับผม
ผู้ใดสนใจบักพริกราคาถูกนะคะ
อืม
ติดต่อมาได้เลย เอาหน่อยให้เนาะเอาหน่อยก็ได้ เอาหลายก็ได้นะคะ เอาหลายเพิ่นไปส่งนะคะ
อืม
แต่ว่าส่งในเขตอุทุมพรนะคะ ติดต่อนะคะเนาะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆคุณพ่อที่ให้ความรู้นะคะ
ครับผม
เรื่องของบักพริกนะคะ เรื่องของรายได้ เรื่องของอาชีพเสริมนะคะ ถ้าเฮาบ่ขี้คร้านเฮามันเฮาก็ได้เงินเนาะพ่อเนาะ
ได้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ <laughs> พอได้ใช้อยู่
แม่นพอได้อยู่เนาะ <laughs> เนาะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะมาอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทงนะคะมันก็สิเฮ็ดให้เฮามีอยู่มีกินขึ้นบ่แม่นแต่บักพริกเนาะพ่อเนาะแนมเห็นหลายๆอย่าง
ก็ บ่อนี่ก็ต้นบ่อนี่ก็ลงกุ้งไว้อยู่นี่
ลงกุ้งไว้พร้อม โอ้
เลี้ยงกุ้งกำลังเริ่มกำลังเลี้ยงเพิ่ม
หอยเด้อหอยหอยหอยอยู่หนองพุ่น
มีกุ้งมีหอยนะคะ
หอยอยู่ของพุ่นอีก ครับกำลังเฮ็ดอยู่กำลังอันนั้นเริ่ม
ว้ายจะแม่นเฮ็ดหลายอย่าง เอาสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวมื้อใหม่สิพาไปเบิ่งกุ้งเบิ่งหอยนะคะ ว่าเพิ่นเลี้ยงจั่งใดเนาะมื้อนี้ก็ไปก่อนนะคะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม